สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมาองค์กรของท่านผู้ฟังมีประเด็นในการปรับเรื่องของระบบบริหารค่าตอบแทนบ้างไหมครับ อย่างประมาณ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายองค์กรทีเดียวนะครับที่มีการ freeze ในแง่ของการขึ้นเงินเดือนนะครับผมว่าปีนี้ปลายปีต่อต้นปีหน้าเนี่ยก็อาจจะยังคงมีเรื่องของการที่องค์กรเนี่ยไม่มีนโยบายขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานอยู่เหมือนกัน เพราะว่าปีนี้เองก็สภาพเองมันก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยจะดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วสักเท่าไหร่ หลายองค์กรก็ยังคงประสบกับปัญหานะเรื่องของการทำธุรกิจของตัวเอง ก็เลยอาจจะมีผลทำให้เรื่องของการขึ้นเงินเดือนเนี่ยไม่ได้มีเกิดขึ้นนะฮะในในบางองค์กรนะครับ นอกจากการขึ้นเงินเดือนที่ไม่มีมาแล้วอย่างน้อยๆสองปีบางองค์กรก็มีการลดเงินเดือนพนักงานลงในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันนะอย่างเราจะเห็นเยอะนะครับว่างานลดลงนะครับ ก็ขอลดเงินเดือนลง บางองค์กรก็บอกว่าขอแบบลดเลยอะว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในแง่ของระดับการจ่ายนะครับขององค์กรเราในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไปขึ้นอยู่กับเรื่องของเอ่อการทำให้องค์กรสามารถอยู่รอดได้ ซึ่งจริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ เพราะว่าในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้หลายองค์กรก็ต้องพยายามที่จะประคองตัวเองให้สามารถจะหลุดพ้นจากช่วงเวลายากลำบากนี้ให้ได้ เพื่อให้กลับมานะครับฟื้นคืนชีพกลับมาในช่วงที่เศรษฐกิจดีขึ้นหรือโควิดหายไป ดังนั้นมันมันเลยทำให้ช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยระบบบริหารค่าตอบแทนของหลายองค์กร เอ่อ เราลุยกันไปในแบบที่ประคองตัวเองซะเยอะนะครับ จนลืมที่จะเช็คกับตลาด ลืมที่จะดูว่าปัจจุบันเนี้ยเรายังมีคนเก่งทำงานอยู่ในองค์กรหรือเปล่า Key Talent High Potential ของเราเนี่ยเขายังได้รับค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อกับฝีมือของเขาหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามีหลายองค์กรที่ เอช อาร์ นะครับบ่นให้ฟังเยอะเหมือนกันว่าคนเก่งของเขาก็พยายามที่จะตบเท้าลาออกจากองค์กรไปเกือบหมดเลย ซึ่งในองค์กรเองเขาก็พยายามที่จะสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ดีนะครับ มีการพูดคุยสื่อสาร พยายามที่จะลดอาการเบิร์นเอาท์ของพนักงาน ไม่มอบหมายงานให้หนักจนเกินไป ก็คือพยายามจะ balance work life ของพนักงานให้มัน เอ่อ เรียกว่าสมดุลมากที่สุด เพื่ออย่างน้อยก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะเก็บรักษาคนเก่งๆให้อยู่ต่อกับเราได้นะ โดยที่องค์กรเหล่านี้ก็ไม่คิดนะครับว่าเรื่องของค่าจ้างค่าตอบแทนจะมีผลกับคนกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ปรากฏว่า สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายองค์กรที่คนเก่งขอลาออกหน้าตาเฉยเลย แล้วก็เวลาสอบถาม exit interview เนี่ยก็มักจะได้คำตอบว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ อย่างที่พอดแคสต์ตอนเก่าเคยเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเรา สัมภาษณ์ exit interview พนักงานกลุ่มนี้แล้ว เขาก็บอกว่าเขารักนะ เขาเขาอยากอยู่ที่นี่ต่อนั่นแหละ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับนาย ไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกับใครเลย แต่จริงๆแล้วที่ต้องไปเพราะว่าที่อื่นเขาจ่ายให้ดีกว่า นี่คือสาเหตุหลักในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา พนักงานลาออกเพราะระบบหรือว่าการจ่ายค่าตอบแทนขององค์กรเราเนี่ย เราไปหยุดเขาไว้นานเกินไป เราไม่มีเรียกว่าอะไรอะ ความหวังนะให้เขาเห็นภาพโดยเฉพาะคนเก่งที่เป็น talent เนี่ย บางองค์กรนี่ก็ขอความร่วมมือ talent เพราะคิดว่าคนเก่งน่าจะเรียกว่านอกจากเก่งแล้วน่าจะให้ความเห็นใจแล้วก็ให้ความร่วมมือ แต่เขาจริงๆแล้วผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ถ้ามีองค์กรอื่นมา offer ครับ มาเสนอค่าตอบแทนที่มันสูงกว่านะครับ แล้วแถมยังเป็นองค์กรที่มีความมั่นคงเยอะกว่าเนี่ย ผมว่าพนักงานส่วนหนึ่งก็ต้องตัดสินใจไปอยู่ดี ดังนั้นตรงนี้เราอาจจะห้ามลำบากนะครับ ในช่วงเวลาแบบนี้ผมว่าเรื่องของระบบค่าตอบแทนเนี่ย เอช อาร์ เองหรือผู้บริหารเองคงต้องเริ่มที่จะกลับมามองดูได้แล้วนะครับ เพราะว่าเวลามันผ่านไป สอง ปี แนวโน้มถ้าทุกอย่างมันดีขึ้นภายในปีหรือ สอง ปีข้างหน้า เรื่องของโครงสร้างค่าตอบแทน โครงสร้างเงินเดือนนะครับ อัตราการแข่งขันต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเรายังต้องการพนักงานมือดีให้อยู่ทำงานกับเราในช่วงที่เราฟื้นคืนชีพองค์กรขึ้นมาในหลังโควิดเนี่ย นั่นแปลว่าท่านต้องพยายามกลับมาย้อนดูเรื่องของการจ่ายค่าจ้างของท่านให้มันแข่งขันกับตลาดให้ได้นะครับ ช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเราอาจจะละเลยเพิกเฉยกับเรื่องโครงสร้างเงินเดือนไปพักใหญ่เลย เพราะคิดว่ามันคงไม่ ไม่สำคัญอะ ไม่ใช่สาระสำคัญในช่วงที่บริษัทประสบกับภาวะต่างๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มเห็นแสงจากปลายอุโมงค์แล้วเนี่ยนะฮะ ว่าเฮ้ยมันเริ่มที่จะกลับมาแล้วเนี่ย อย่าลืมนะครับ กลับมามองเรื่องของระบบการจ่ายค่าตอบแทนขององค์กร ทำให้มันชัดเจนก่อนที่จะ เอ่อฟื้นคืนขึ้นมานะครับ ไม่งั้นแล้วจังหวะที่ท่านทำงานแล้วเริ่มงานมากๆเข้าเนี่ยครับ งานเริ่มเยอะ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 เข้ามาเรื่อยๆ เราต้องการพนักงานมือดีเข้ามาช่วยสร้างผลงานที่มันดีอย่างต่อเนื่องในช่วงนั้นเนี่ย เราอาจจะหามือดีไม่ได้เลย เพราะอะไร เพราะอัตราค่าตอบแทน เราไม่ได้ทำมันขึ้นมาไว้ก่อน มาทำจังหวะตอนที่เขาเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วเนี่ย ผมว่ามันอาจจะไม่ทันในการดึงดูดคนเก่งๆ หรือว่าเก็บรักษาคนเก่งๆ เพื่อไม่ให้ไปที่อื่น เพราะว่าบางองค์กรตอนนี้เขาก็เริ่มแล้วนะครับ มีหลายองค์กรทีเดียวที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็บอกช่วยทบทวนเรื่องของระบบค่าตอบแทน ทบทวนเรื่องของโครงสร้างเงินเดือนให้หน่อย เพราะว่าเขาเริ่มเห็นละว่าเขาต้องการมือดีเข้ามาฟื้นนะฮะ บริษัทให้ดีขึ้นในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า นั่นคือการเตรียมพร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณบางอย่าง ผมเริ่มเห็นบางอย่างมาละ ดังนั้นก็เลยอยากจะพูดคุยให้กับทุกท่านที่ยังมองเห็นความสำคัญของการฟื้นชีพธุรกิจของท่านเนี่ยนะครับ ว่ามันไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของการเก็บรักษาคนเก่งโดยอาศัย intangible reward อีกต่อไปแล้วนะครับ ในช่วงเวลาจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยโครงสร้างเงินเดือนตัวเงินนี่แหละฮะค่าตอบแทนที่หลายๆคนบอกว่ามันไม่ค่อยจะมีประเด็นหรอกเรื่องเงิน คนเราไม่ค่อยมองเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่ มักจะเป็นเรื่องบรรยากาศ ถ้าพนักงานจะลาออกน่าจะลาออกจากนาย ลาออกจากวัฒนธรรม หรือลาออกจากผู้บริหารนะฮะ หรือหัวหน้าตัวเอง หรือเพื่อนร่วมงานซะมากกว่า ซึ่งเอาจริงๆปัจจุบันอาจจะไม่ใช่แล้วนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นการมองที่มามองในเรื่องของตัวเงินมากกว่านะระบบอื่นๆเราก็ยังต้องทำนะครับ รองรับอยู่แต่ช่วงจังหวะแบบเนี้ยปรับลดเงินเดือนไปสองปีที่ผ่านมาอย่าลืมมองย้อนกลับมานะฮะ ถ้าว่ากลับคืนมาเป็นภาพปกติแล้วเนี่ยเราจะกลับเงินเดือนคืนให้กับพนักงานยังไง คนเก่งเราจะจ่ายยังไง เราจะมาเริ่ม set zero ใหม่หรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะไม่แฟร์สำหรับพนักงานบางคนถูกไหมครับ นั้นเรื่องนี้ก็ต้องให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ช่วงเวลาตอนนี้ถ้าพอจะมีเวลาขอให้ท่านในฐานะ เอช อาร์ หรือผู้บริหารก็ได้ ย้อนกลับไปทบทวนเรื่องของกลยุทธ์เรื่องของระบบการจ่ายค่าตอบแทนขององค์กรเรา แล้วก็ปรับปรุงให้มันชัดเจนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเศรษฐกิจที่มันกำลังจะดีขึ้น เตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในการว่าจ้างคนที่มันกำลังจะเอ่อกลับเข้ามาในอีกสักปีสองปีข้างหน้านะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ